สวัสดีชมรมคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะ
เก็บทรงไม่อยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
ตามทีทีทีตามทีทีที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้
ยังไงอะเดินเซเดินหน้าเดินหลังเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันพาแล้วเอาไป ลง เดี๋ยวอายอะจะโดนหาว่าคออ่อนแล้วรอกันตายต้องขายแต่เสียดายงานตั้งสติและทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกี่หรือว่าจะเป็นนักการชาลีเฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นเพหรือว่าตัวนั้นเป็นเพตานี่โอ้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 ยตาเริ่มไม่ดีเก็บทรงไม่อยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
ตามทีทีทีตามทีทีที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
ถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้
พี่กลัวเมาจัด เมาเป็นประจำและกูก็ยังยำและกูก็ยังเติมเติมอยู่ที่เดิมๆ
เป็นครับคุณ
เธอไม่มี
โอเคนะครับ โอเคสนามพ่อ นะครับ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้มันเมาทำไม
โอเคนะเรา
โคตรดีรู้เรื่อง
อยู่ยังกดอยู่ยังกดอยู่ยังกดอยู่ยังเอาอยู่ยังอยู่นี้รอบที่สองของจันทบุรีแล้วรอบที่สองผ่านไปไวเหมือนโกหกรอบที่วิ่งด้วยตัวเองวิ่งด้วยตัวเองไปนะครับลากกันไปลากกันไป โอ้เชียงใหม่หาจังหวะอยู่เชียงใหม่หาจังหวะอยู่อีกไม่นานอีกไม่นานแน่นอนเรามาดูกันจันทบุรีจันทบุรียังอยู่จันทบุรียังเป็นผู้นำอยู่
กล้าขึ้นเลยขึ้นเลยกล้าขึ้นเลย
รอบที่สาม
เลื่อนไหลกูก็เมามาก
มาแล้วมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ไปอยู่ นอกทีนาทีอยู่แล้ว
อาการจะเป็นจะตายเพราะเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสาม
เทปที่8นั่นแหละ
คิวมันจะโดนหลาย
โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่
มือด้วย ใส่แว่นอีกมองไม่เห็นตาย ไปกันใหญ่เลยครับ
ถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้